ดีค่ะ สวัสดีกันเช้าวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ ซึ่งก็ใกล้จะถึงกำหนดการที่กวันจะต้องทำการย้ายหอกันแล้วนะคะ ซึ่งก็เดือนกุมภาเป็นเดือนที่เร็วมากๆเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ แต่ก็มีคลิปนะคะในสต็อกที่จะเตรียม ตัดต่อนะคะ ส่ง เรื่องราวนะคะ ให้กับ พี่ๆน้องๆในช่องได้รับรู้นะคะ ว่าช่วงนี้กวนทำอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะมีภารกิจยามเช้าด้วยหน้าสดๆแบบนี้นะคะ ด้วยการไปมาร์กหน้าทองคำนะคะ กับร้าน สาวอุ้มนะคะ ที่ปลวกแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสวยกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำการ ปรับเครื่องมือนะคะสำหรับตัวจัดฟันนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรอบครบหนึ่งปีของการจัดฟันด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นหลายๆอย่างเลยนะคะสำหรับวันเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ อีโก้
เดี๋ยวพี่ขวัญจับก้อน เออ อันนี้ขวัญจับก้อนที่ทองคำ
เราก็ทำหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปปรับเครื่องมือกันต่อนะคะ กับ การ จัดฟันครบหนึ่งปี ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราจัดฟันครบหนึ่งปีกันแล้วนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าตอนนี้นะคะ ฟันของขวัญนะคะ ก็ฟันบนกับฟันล่างนะคะ ก็ ไม่เกิดอาการสบกันแล้วนะคะ ก็จะสามารถยิ้มได้แบบฟันบน อ่าเข้ากับฟันล่างได้แล้วนะคะ แล้วส่วนฟันล่างเองนะคะ ก็จากเมื่อก่อนนะคะ ก็จะเกยกันนะคะ ก็ซ้อนกันนะคะ ตอนนี้อาการซ้อนของฟันก็หายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นการจัดฟันครบหนึ่งปีกันแล้วนะคะ ซึ่ง การติดเครื่องมือสำหรับฟันล่างนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหกเดือนได้นะคะ ส่วนฟันบนเนี่ยก็ใช้เวลายาวนานเลยนะคะ ก็คือหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ซึ่ง เราก็ยังใช้เวลา ในการใส่เหล็กกัน ยาวๆกันต่อไปอีกประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าคุณหมอจะให้ทำอะไรต่อนะคะ ค่ะหลังจากวันนี้นะคะ ภารกิจในวันนี้นะคะ ก็เช้านะคะ ก็ไปทำมาร์กหน้าทองคำนะคะ กับร้านสาวอุ้มนะคะ แล้วก็ไปทำการปรับเครื่องมือนะคะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไปหาข้าวมื้อเที่ยงแบบแซ่บๆกินนะคะ ด้วยร้านลาบยโสนะคะ กับเมนู ส้มอ่าเมนูอ่อมหมูนะคะ แล้วก็ อ่า คอหมูย่างข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ก็อิ่มอร่อยกันไปนะคะ หลังจากนั้นก็ เข้าสู่ตัวเมืองศรีราชานะคะ ไปรับขนมคุกกี้ สับปะรดนะคะ เพื่อนำมาเป็นของฝากนะคะนะคะกับร้าน pim kanom นะคะ ซึ่งก็เสร็จสิ้นภารกิจกันไปแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเก็บตกนะคะ ในส่วนของการซื้อกล่องนะคะ ใส่ หนังสือนะคะ เพื่อที่จะเตรียมย้ายหอกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีภารกิจ ที่จะทำต่ออีกนะคะ กับการเก็บของย้ายหอกันนะคะ ก็งั้นขออนุญาต สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปที่ เป็นคลิปรีวิวหอเก่านะคะ เป็นคลิปรีวิวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะย้ายออกไปนะคะ ก็ สำหรับหอนี้นะคะ ก็อยู่ด้วยกันหกปีกันเลยนะคะสำหรับ การอยู่กันแบบยาวๆเลยนะคะก่อหอเดียวเลยนะคะ กับธนาอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็เดี๋ยวไว้มารอดูกันนะคะว่าที่นี่นะคะ มีอะไร ให้น่าประทับใจบ้างนะคะ เดี๋ยวมาบอกเล่ากันในคลิปสุดท้ายส่งท้ายปี ส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มต้น หอใหม่กันนะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ และเราก็จะมาพบกันนะคะในส่วนของ เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าในเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ขวัญนะคะจะเข้าไปเรียนนะคะที่โรงเรียนวาเซดะนะคะ สาขาศรีราชา ซึ่งก็เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ กับคอร์สออนไลน์คอร์สแรกกับการเรียนที่วาเซดะนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะกลับเข้าไปเรียนอย่างเต็มตัวนะคะ ก็จะต้องมีการมีทบทวนหนังสือนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันในในเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะพบเจอขวัญนะคะ ในสไตล์ของ Vlog เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะต้องทำหลายอย่างมากๆเลยนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนที่มีเวลาน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวเวลาแห่งความทรงจำนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับ Vlog แบบสไตล์ Daily Daily Weekly ของขวัญนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ จ้ามาตะคอนโดค่ะ